จากเส้นทางธุรกิจรถยนต์ด้วยประสบการณ์งานบริหารรถเช่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2537 มาสู่การร่วมมือกันก่อตั้งสมาคมรถเช่าไทยในปีพุทธศักราช 2542 ของคุณประสงค์ตั้งสีฟ้า นับเป็นเวลา 10 ปีแล้วที่บริษัท Alliance Auto Auction จำกัด หรือ Triple A ได้ดำเนินธุรกิจประมูลรถยนต์มือสอง โดยเริ่มจากการเช่าพื้นที่ย่านบางนาดำเนินการ และต่อมาซื้อที่ดิน 9 ไร่เศษที่จังหวัดสมุทรปราการ เป็นสำนักงานแห่งใหม่ในปัจจุบัน Triple A เป็นตลาดที่ผู้ซื้อขายให้ความไว้วางใจ เพราะดำเนินการจัดการประมูลรถยนต์ด้วยความโปร่งใส ไม่มีรถย้อมแมว และเน้นแนวคิด ซื้อไปใช้ก็อุ่นใจ ซื้อไปขายก็มั่นใจ บริษัท Alliance Auto Auction จำกัด ดำเนินงานโดยยึดหลักปรัชญาที่ว่า ผลประโยชน์ทางธุรกิจและมิตรภาพที่ดีงาม จะต้องควบคู่กันเสมอ และการดำเนินงานที่เปิดเผย โปร่งใสเป็นกันเอง เพื่อสร้างความไว้วางใจ
สิ่งที่พี่เอตั้งใจตั้งแต่เริ่มต้นทำธุรกิจก็คือ ต้องการที่จะประมูลรถสวยสภาพดี ให้คุ้มค่าและคุ้มราคา ด้วยการมุ่งมั่นดำเนินธุรกิจอย่างโปร่งใส และเติบโตอย่างมีธรรมาภิบาล ด้วยการตั้งเป้าหมายที่จะให้ AAA นั้นเป็นบริษัทประมูลรถที่ดีที่สุดในใจผู้ซื้อและผู้ขาย
ผู้ประมูล60%เป็นเจ้าของกิจการขายรถยนต์มือสอง และ40%เป็นประชาชนที่สนใจ เดินทางมาร่วมประมูล ด้วยบรรยากาศโปร่งใส ชัดเจนเป็นกันเอง ด้วยมิตรภาพและรอยยิ้ม ในทุกเดือนกับผู้ประมูลผ่านระบบออนไลน์ สร้างความเชื่อใจจากการประมูลรถยนต์มากกว่า 200 คันต่อครั้ง และมากกว่า 4,000 ครั้ง ตั้งแต่เริ่มก่อตั้ง Triple A รถเข้าประมูลทุกคัน ต้องตรวจสภาพด้วยเครื่อง Car-O-Liner จากสวีเดน ซึ่งมีมาตรฐานเป็นที่ยอมรับจากผู้ผลิตรถยนต์ทั่วโลก และออกใบรับประกันรับรองให้นาน 6 เดือน จาก iTestCar รถเข้าประมูลทุกคันจะได้รับการรับรองว่าเลขไมล์แท้ หากไม่ตรงผู้ขายจะต้องรับซื้อคืนจากผู้ซื้อทุกกรณี รถเข้าประมูลทุกคันต้องโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันที เพื่อให้ผู้ซื้อมั่นใจแหล่งที่มาของรถ
สาเหตุที่เรามาซื้อรถอยู่ที่นี่ เพราะว่าเป็นลานประมูลแห่งแรกที่รับประกันเลขไมล์แท้คัสซีแท้ และก็ถ้ารถมีปัญหาเราได้รับเงินคืน 100%
พนักงานนะครับหรือทางผู้บริหารเองก็ดีเนี่ย ก็มีความ friendly นะครับอัธยาศัยดี แล้วก็ต้อนรับลูกค้าดีบริการดี
รถที่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นรถที่เขามีการบอกสภาพว่ามีชนหรือไม่มีชน เกรด A เกรด B เขาแจ้งให้เราทราบเสมอ
ส่วนใหญ่เราไปซื้อที่อื่นก็อาจจะเจอไมค์ไม่แท้อะไรเงี้ยแต่ว่าเราซื้อที่นี่เราก็พอไปเช็คแล้วมันก็เป็นไมค์ที่แท้จริง ก็ทุกอย่างเป็นความจริงหมดนะครับ มันก็ทำให้เราเกิดความมั่นใจขึ้นอะไรเงี้ย
คุณประสงค์ตั้งสีฟ้า ผู้ก่อตั้งและบริหารบริษัท Alliance Auto Auction จำกัด ปลูกฝังให้พนักงานทุกคนมีศรัทธา และค่านิยมร่วมกันของ Triple A และ Triple A Spirit สร้างบรรยากาศที่ดีและประสิทธิภาพในการทำงาน ส่งผลให้เกิดความร่วมแรงร่วมใจกันระหว่างพนักงาน และส่งผลดีต่อการประสานงานกับลูกค้า เพื่อสร้างสรรค์วงการประมูลรถยนต์มือสอง ในด้านบุคลากร Triple A ยึดหลัก การดูแลรักษาพนักงานที่ใช่ ซึ่งทุกคนทั้งพนักงานประจำและลูกจ้างล้วนทราบกันดีว่าการทำงานที่นี่ต้องมีใจสามสอคือ ต้องมีความสุข รู้สึกสนุกกับงาน และมีความคิดสร้างสรรค์
ที่เบมีความตั้งใจจะมอบ 5 สิ่งให้กับผู้บริโภคทุกราย ข้อที่ 1 คือเรื่องของตัวสินค้า เพื่อให้ผู้มีความเชื่อมั่นว่ารถทุกคันได้มีการจัดเกรดเป็น A หรือ B รวมทั้งได้มีใบ certificate รับรองว่ารถคันนี้เคยผ่านการชนหนักตัดต่อหรือพลิกคว่ำหรือไม่ ข้อที่ 2 คือเรื่องของการระบบการประมูลที่มีความโปร่งใส เพื่อให้ท่านได้ทราบว่าขั้นตอนการประมูลนั้นเป็นขั้นตอนที่เปิดเผยและโปร่งใสทุกขั้นตอน ข้อที่ 3 คือเรื่องกรรมสิทธิ์ของรถยนต์ผู้บริโภคประมูลรถที่นี่แล้วจะได้การครอบครองเป็นกรรมสิทธิ์ทุกรายทุกคัน ข้อที่ 4 เรื่องท่านสามารถขอสินเชื่อ Pre-approve ก่อนการประมูลล่วงหน้าถึง 3 วัน และข้อที่ 5 ท่านสามารถนำรถตามศูนย์บริการหลังจากการประมูล ซึ่งเป็นพันธมิตรทางธุรกิจกับ AAA ไม่ว่าจะเป็น B-Quik หรือ ACT
ทำดีไม่ต้องรอให้พร้อม เพราะสามารถทำคู่ขนานไปกับการดำเนินธุรกิจได้ ระยะทางพิสูจน์ม้า กาลเวลาพิสูจน์คน ดูจะเหมาะสมกับผลลัพธ์การเดินทางอันยาวนาน บนเส้นทางธุรกิจบริการรถเช่า จนถึงบริษัทประมูลรถยนต์มือสอง จนได้รับความไว้วางใจจากทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย รวมถึงความตั้งใจให้บริษัทเติบโตอย่างมีธรรมาภิบาล ของคุณประสงค์ตั้งสีฟ้า คณะกรรมการสถาบันป๋วยอึ้งภากรณ์จึงพิจารณาตัดสินให้ บริษัท Alliance Auto Auction จำกัด ได้รับรางวัลธรรมาภิบาล ด้านการปฏิบัติต่อผู้บริโภคดีเด่นแห่งปี 2558